ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto World Review และวันนี้เราจะพาคุณมาดูรถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการใช้งานจริงอย่างแท้จริง นั่นคือ Nissan Navara Single Cab SL เกียร์ธรรมดา 6 สปีดรุ่นปี 2025 รถกระบะตอนเดียวที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานหนักโดยเฉพาะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่า ความอึดและสมรรถนะที่เชื่อถือได้มากกว่าความหรูหราฟุ่มเฟือยในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรีวิวในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกสมรรถนะเครื่องยนต์ภายในไปจนถึงราคาจำหน่าย Nissan Navara Single Cab 2025 ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบที่แข็งแรงดุดันตามสไตล์ของตระกูลนาวาร่าแม้จะไม่ได้ตกแต่งให้ดูหรูหราแบบรถกระบะไลฟ์สไตล์แต่ความดุดันและความพร้อมลุยของมันก็ทำให้ดูโดดเด่นบนท้องถนนด้านหน้าใช้กระจังหน้าแบบ V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันตกแต่งด้วยสีดำด้านเพื่อเน้นกลิ่นอายของรถสายงานหนัก ไฟหน้าแบบฮาโลเจนแม้จะดูเรียบง่ายเมื่อเทียบกับไฟเลดในรถรุ่นใหม่ๆแต่ถูกออกแบบมาให้ทนทานและดูแลง่าย เหมาะสำหรับผู้ใช้งานในเชิงพาณิชย์กันชนหน้ามีความแข็งแรงช่วยลดความเสียหายเมื่อต้องใช้งานในพื้นที่ทุรกันดารหรือพื้นที่ก่อสร้าง ด้านข้างของตัวรถเน้นความยาวของกระบะบรรทุกอย่างชัดเจนเพราะเป็นรุ่นตอนเดียวมีพื้นที่กระบะให้ใช้งานได้เต็มที่และรองรับน้ำหนักได้สูง มาพร้อมล้อเหล็กจากโรงงานที่ทนทานและดูแลง่ายกว่าล้ออัลลอย เหมาะมากสำหรับงานบรรทุกหนักและวิ่งในพื้นที่ขรุขระ ระยะความสูงจากพื้นหรือ ground clearance ถือว่าอยู่ในระดับดีทำให้วิ่งผ่านหลุมหรือลุยถนนลูกรังได้อย่างมั่นใจ ด้านท้ายของรถออกแบบเรียบง่ายตามสไตล์รถเพื่อการพาณิชย์ใช้ไฟท้ายแบบมาตรฐานและมีขอเกี่ยวสำหรับยึดสัมภาระมาให้ภายในกระบะ ช่วยเพิ่มความสะดวกเมื่อขนของ ขุมพลังของ Navara Single Cab SL 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 163 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลถึง 403 นิวตันเมตร จุดเด่นไม่ใช่ความเร็วแต่เป็นแรงดึงมหาศาล เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานลากของหรือบรรทุกหนัก เครื่องยนต์รุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและประหยัดน้ำมันมาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ให้ความทนทานและควบคุมได้ง่าย ช่วงเกียร์ถูกออกแบบมาให้ดึงแรงได้ดีตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้ขับขึ้นทางชันหรือออกตัวตอนบรรทุกหนักได้อย่างไม่ลำบาก ระบบขับเคลื่อนของรุ่นนี้เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือ RWD แต่ในบางประเทศอาจมีตัวเลือกแบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกเพิ่มเติมจุดเด่นคือสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตันช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนรองรับงานหนักได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะไม่ได้ให้ความนุ่มสบายเหมือนรถครอบครัว แต่เรื่องความทนและรับงานหนักถือว่ายอดเยี่ยม รถคันนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน ช่วยลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการหรือคนที่ต้องขับใช้งานทุกวันได้เป็นอย่างดี พร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่ช่วยให้วิ่งทางไกลได้แบบไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ต้องการให้แปลต่อส่วนที่เหลือของสคริปต์ด้วยไหมครับ ถ้าใช่พิมพ์ว่า ต่อ ได้เลย หรือหากต้องการแปลงเป็นไฟล์สคริปต์ยาว 700 คำสำหรับทำวิดีโอ YouTube ภาษาไทยผมสามารถทำต่อให้ครบได้ครับ ภายในห้องโดยสารของ Nissan Navara Single Cab SL เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2025 ยังคงมาในสไตล์เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงอย่างชัดเจน Nissan เน้นความทนทานและประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความหรูหรา วัสดุที่ใช้ภายในเป็นแบบทนทานต่อการใช้งานหนัก สามารถรับมือกับฝุ่นดินโคลนหรือการใช้งานด้วยถุงมือของช่างหรือเกษตรกรได้เป็นอย่างดี แผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายปุ่มควบคุมต่างๆ มีขนาดใหญ่จับถนัดมือกดใช้งานได้สะดวกแม้ในขณะสวมถุงมือ เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าแต่มีความแข็งแรงและรองรับสรีระได้ดี รองรับการใช้งานในระยะเวลานานโดยไม่เมื่อยล้า เบาะฝั่งคนขับสามารถปรับระดับได้และให้ทัศนวิสัยที่ดี มองเห็นถนนได้ชัดเจนแม้จะเป็นกระบะแบบตอนเดียวแต่ยังมีพื้นที่เก็บของด้านหลังเบาะเล็กน้อยสำหรับวางเครื่องมือหรือสัมภาระชิ้นเล็กๆ ด้านเทคโนโลยีภายในแม้จะเป็นรถเชิงพาณิชย์แต่ก็ให้ฟังก์ชันพื้นฐานครบครัน มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธช่องเสียบ USB และระบบเสียงมาตรฐานแม้อาจไม่มี Apple CarPlay หรือ Android Auto ในบางประเทศแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป เครื่องปรับอากาศระบบกระจกไฟฟ้าและระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยก็ไม่ถูกละเลยเพราะมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ควบคุมการทรงตัว VDC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบป้องกันล้อหมุนฟรีทำให้มั่นใจได้ทั้งระหว่างการเดินทางไกลและการขนของหนัก ในด้านของราคา Nissan Navara Single Cab SL 6MT ปี 2025 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์ที่คุ้มค่า ราคาจำหน่ายจะขึ้นอยู่กับออปชั่นและภูมิภาคที่จำหน่าย รวมถึงตัวเลือกอย่างรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหรือ 4 ล้อ โดยมีช่วงราคาเริ่มต้นประมาณ 22,000 ถึง 28,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 800,000 ถึง 1,50,000 บาท ขึ้นอยู่กับภาษีและค่าขนส่งของแต่ละประเทศ ถือเป็นราคาที่เหมาะสำหรับผู้ประกอบการ เจ้าของธุรกิจขนส่งเกษตรกร หรือผู้รับเหมาที่ต้องการรถทำงานที่ทนทานและดูแลง่าย โดยสรุปแล้ว Nissan Navara Single Cab SL เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2025 เป็นรถกระบะที่มอบความแข็งแกร่ง ความเชื่อถือได้และฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์งานหนักอย่างแท้จริง แม้จะไม่ได้หรูหราหรือเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่จุดประสงค์ของมันชัดเจนนั่นคือเป็นรถสำหรับคนทำงานที่ต้องการความคุ้มค่าและความทนทาน หากคุณกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวสำหรับใช้งานจริงจังรุ่นหนึ่งนาวาร่ารุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณามาก ขอบคุณที่รับชม Auto World Review หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไปของเรา